สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับ การเอาบัตรเครดิตนะครับ หรือดัดบัตรเดบิตของเรานะครับ ออกจากระบบของ Apple ID นะครับ เพราะว่าบางทีมันก็สะดวกเกินไปใช่ไหมครับ พอสะดวกเกินไปแล้ว กดผิดกดพลาดก็อาจจะเสียเงินไป หรือเรากดไปเผลอนะครับ ใช้แอปนะครับ แอปบางตัวนะครับ มันจะเป็นลักษณะของการให้ใช้ 7 วันใช่ไหมครับ และพอวันถัดจากนั้นก็คือจะหักเงินเรานะครับ เราก็กันเอาไว้นะครับ หรือว่าอาจจะใช้วิธีอื่นนะครับ ในการจัดซื้ออยากที่จะลบ ตัวของ บัตรเครดิตนะครับ ที่เราผูกไว้กับ Apple ID นะครับ โดยวิธีการไหนนะครับหนึ่งเลยนะครับ เราก็เปิด Wi-Fi เนาะเราเช็ค Wi-Fi เราเรียบร้อยแล้วนะครับ กดไปที่ตั้งค่าครับ หลังจากนั้นนะครับ ชื่อของเรานะครับ กดเข้าไปดูนะครับ ก็คือจะเป็นชื่อของเรานะครับ มันก็จะระบุนะครับว่าวิธีการชำระเงินและการจัดส่งนะครับ เป็นมาสเตอร์การ์ดหรือว่าบัตรเครดิตอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือบัตรวีซ่าอะไรก็แล้วแต่ คลิกกดเข้าไปครับ รอเขาตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครผูกเอาไว้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นวีซ่าหรือของผมก็คือมาสเตอร์การ์ดนะครับ แล้วก็มีเลขอยู่นะครับ เราก็คลิกนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ลบวิธีการชำระเงินออกนะครับ ลบตรงนี้นะครับ กดปุ๊บเข้าไป นะครับ วิธีการชำระเงินหรือไม่ จะลบวิธีการชำระเงินหรือไม่นะครับ เราก็บอกว่าลบ นะครับ เขาก็จะประมวลผลข้อมูลนะครับ แล้วก็มันจะหายไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คสักครั้งอีกสักครั้งสองครั้งนะครับเผื่อมัน ยังลบไม่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเห็นกรณีของบางคนนะครับ เขาก็ เข้ามาลบแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีการหักเงินอยู่นะครับ เราก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่า นะครับ ลากลงมานะครับ ชื่อของเรานะครับ ก็ ดูวิธีการชำระเงินและการจัดส่งนะครับ มันต้องขึ้นว่าไม่มีนะครับ ถึงจะสมบูรณ์ครบถ้วน นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เกี่ยวกับการลบบัตรเครดิต บัตรวีซ่า บัตรมาสเตอร์การ์ดนะครับ ออกจาก Apple ID นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ